ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผม สำหรับ โตเกียวมิวสิคไลฟ์ครั้งที่ สิบนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมและทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆครับที่ไม่ลืมโตเกียวมิวสิคนะครับผม
ยอดครับเดี๋ยววันนี้เนื่องจากเวลาเราน้อยเดี๋ยวให้ศิลปินแต่ละคนขอบคุณ เอฟ ซี ผ่าน ไลฟ์สดเลยครับ
ครับขอขอบคุณมาลัยบ้านอุ้ยครับนะ
ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณมาลัยบ้านฮักน้องซีแกรมนำด้วยครับแล้วก็ขอบคุณ ช่อช็อกโกแลตจากแม่ไก่เยอรมันนำด้วยครับ
ขอบคุณครับอ่ะต่อไปเลยครับผม
กะ บอกอย่างไรเลยครับกับขอบคุณแม่แม่บ้านฮักบ้านดุกดิกด้วยนะครับขอบคุณที่มอบมาให้ลาด้วยครับรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับ
ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักน้ำตาลนะคะ บ้านฮักอีแหลแล้วก็พี่เจนนะคะ บ้านฮักอีแหลนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รักและ support หนูเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็ก่อนอื่นขอบคุณบอสนะคะ ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆคน ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงด้วยนะคะ ขอบคุณบ้านฮักน้องสแตมแล้วก็เพจคนฮักสแตมพิมาดาโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆการ support เลยนะคะ
ครับขอบพระคุณบอสนะครับขอบพระคุณผู้บริหารขอบพระคุณพี่ๆเบื้องหลังทุกท่านเลยอาจารย์นักดนตรีนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณมาไล่จากบรรดาคุณชินจังแล้วก็คุณแม่เงียนเฮียงนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
สวัสดีครับน้องยูรีด้วยครับขอบ ขอขอบคุณมาลัยด้วยครับที่โอนให้น้องยูรินะครับ
อ่า
และ แล้วก็ขอบคุณ บอสบิ๊กอีกคือเก่าด้วยครับที่ให้ ผมมีโอกาสมายืนอยู่ถึง เวทีใหญ่ๆอย่างสี่นะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่เป็นกันเองนะครับขอบคุณคร
อั่า
บ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปน้องเบนวันนี้ได้ยินข่าวว่ามี เอฟ ซี นะครับผมฝากของมาให้น้องถูกไหมครับเบนเป็น เอฟ ซี จากไหนนะ บ้านฮักน้องยูริอ่าเขาฝากมาให้นะครับผมเป็น iPhone iPhone สิบห้า หนึ่งเครื่องครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้คือมาจากบ้านฮักน้องยูริซึ่งวันนี้เขาปรึกษาบอสว่าเออสิไปซื้อน้องยังไงก็เลยบ้านให้ทีมงานเข้าไปซื้อให้แน่เพราะว่าออกไปบ่ได้เขาก็เลยมาส่งฮอตนี่ครับแมนบอพี่น้องอ่ะก็เลยวันนี้สิบห้า Pro Max จากบ้านฮักน้องยูริคร
ขอบคุณครั
บ
บ ขอบคุณครับ
อันนี้ ของแถมลูกสายชาติแล้วกันอย่างนี้นี่เนี่ย
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับผมก้องโตเกียวมิวสิคครับ
music หรือ music
มิวสิคครับ
เออ
เมื่อนี้อาทิตย์ บ่แต่งตัวบาดบ่แม่นนะครับผม แต่ขอบพระคุณนะครับผมบ้านฮักก้องวายุโตเกียวมิวสิคนะครับผมวันนี้ไม่มีมาลัยนะครับผม เอามาลัยให้กับสีชมพูหมดเลยนะครับผม ห้าพัน บาทนะครับผม
โอ
แล้วก็ขอบพระคุณพี่เล็กด้วยนะครับผมให้มาลัย
้
สามพัน บาทนะครับขอบพระคุณครับ
อ่าขอบคุณพี่เล็กด้วยนะครับจากแบรนด์โซครับ
สวัสดีครับก็ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณบอสนะครับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ